ว่าไง ว่าจังได กินข้าวเสร็จแล้ว เออ แล้วยังไงต่อ เออ กินข้าวเสร็จแล้ว เดิน เดิน จะไปข้างนอก จะไปขึ้นคอน เอ้ย วันนี้ กินข้าวเสร็จแล้ว พุงป่องเลย ฮะ พุงป่องเลยเหรอ แล้วก็ต้องเดินมาหา <laughs> บ่ต้องเลย กินเสร็จแล้วก็จะออกข้างนอก จะไปเล่นน้ำ ฮะ เออ เข้าใจไหม เออ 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 จะบิน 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 เออ เอาขาฉีกเลยเล่นยิมนาสติก เออ อย่าเล่นยิมนาสติก เออ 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 ไปให้ได้เลยอ้าย มันจะไปให้ได้เลยอะ ไป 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 โอ้ มา ขึ้นมือ ขึ้นมือ เออ ขึ้นมือ โอเค ขึ้นมือแม่ โอเค ขึ้นมือ โอเค ไป เดี๋ยว เออ เดี๋ยวก่อนดิ โอ้ย อะไรน่ะ แก๊กแก๊ก เออ ดีใจ เออ ดีใจ ดีใจ เออ ดีใจ ดีใจ เออ เอาไปอยู่กับพี่กอกไป เออ เออ ดีใจ ดีใจ พี่กอกเอาน้องไหม พี่กอกเอาน้องไหม ดีใจ เออ เอาไปหาพี่กอกไป ไป อยู่ด้วยกันก็ไม่ได้ ตีกัน เอา เอา ฮะ พี่กอก เนี่ย พี่กอกมีข้าวโพดกินด้วยไป เออ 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 ไป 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 เออ จะเล่นน้ำ เอา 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 อ้าว ถึงที่แล้ว อ้าย อรุณสวัสดิ์ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นัท ชาแนล เอ้ย ทำหัวฟูฟู หางฟูฟูทำไมล่ะ นี่ เช้ามาก็เนี่ยแหละ เอาลับปาก ลับเล็บ กินข้าวนะ FC นางยังกินข้าวของนางที่เหลืออยู่อะ ถ้ากินหมดชุดนี้ก็ไม่กินข้าวแล้วเนาะ ตอนนางไปนางก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ เออ รู้มาก เช้ามาก็จะออก เนี่ย จะเล่น นี่ไง พ่อข้าววางไว้ให้นี่ เอาสิ เออ มาที่เนี่ย เอา เอา ไถ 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 น้ำอยู่ข้างหลังนี่ กินน้ำนี่ จะไปไหน น้ำอยู่ข้างหลังนี่ เอ้ย อรุณสวัสดิ์เช้านี้นะจ๊ะพี่ๆ วันนี้ฝนไม่ตก นั่น นั่งดูนกสิ นี่หันหลังมานี่ น้ำอยู่นี่ นี่ น้ำอยู่นี่ นี่ นี่กินน้ำเนี่ย เอา เออ เออ กินน้ำไป ต้องใส่น้ำไว้ให้น้อยๆ FC ถ้าใส่น้ำไว้ให้เยอะๆ ก็จะเล่นน้ำ เออ จะเล่นน้ำ เอา ใช่ปะ แต่บอดูกินแล้วพุงปิ้นเลยเนี่ย <laughs> เกิดเป็นนกนี่สบายจังเลยเนาะ นางดื้อมาก FC ตอนเนี้ย นางดื้อจริงๆ อ้าว จะไม่รู้จะไปไหนนักเช้าเนี่ย กิจวัตรประจำวันของพี่นัทนะคะ พี่ๆเนาะ ก็เนี่ยข้าวนก เย็นมาก็ทั้งนกทั้งหมานะคะพี่ ระหว่างวันนางก็จะกิน เนี่ยแหละ ข้าวของนางไป สน็อกสแน็คของนางไป ใช่ไหม ใช่ไหม นี่ เมื่อวานรถก็ไปซ่อมมานะคะ พี่ๆเนาะ รถไปซ่อมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ก็ยังไม่เรียบร้อย เขาบอกให้ไปซื้ออะไหล่ใส่อีก มันก็คืออาการของมันก็คือคันเร่ง มันเร่งอ่ะพี่ มันเร่งเร่งไปหน้าอย่างเดียว ขับไปต้องคอยกำเบรกไป ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ ว่าขับไปแล้วมันก็ยังต้องกำเบรกอยู่เหมือนเดิม เขาต้องไปซื้ออะไหล่ก่อน เมื่อวานเงินไม่พอ หนูก็บอกเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน หนูก็เลยค่อยๆขับกลับมาบ้านนะคะ ออกไปซื้อของ ก็ไม่ได้เอาไว้ไปซื้อของแถวนี้ ไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะนะ เดี๋ยวเอาสามล้อไปแทน นะ ก็จะออกเอาไว้ไปออกไปเนี่ยหน้าปากซอย นะ แถวอัมพวันมั่งอะไรมั่ง นะ อร่อยไหม เช้ามากินข้าวนี่สิ โอ้ยนะ ประมาณนี้ เมื่อวานก็ซ่อมไปแล้ว หมาปีศาจ วันนี้ทำไมตัวแห้งจังเลยอ่ะ ทุกทีจะลงน้ำนี่ นี่บ้านหนูก็มีจักจั่นนะ แต่หนูยังหาเสียงมันไม่เจอ นู่น มีนกด้วย อ้ายไหนรังนกอยู่ตรงไหนอ้าย ไม่เห็นมันเหรอ รังนกเขาใหญ่มาทำรัง ไม่เห็นมันเหรอ ไทยดอยบอกว่านกเขาใหญ่มาทำ ไอ้ดอกกันเกาออกอีกแล้ว นี่ดอกกันเกาหน้าบ้านหอมมากเลยนะ หนูขอบอกเลยพี่ๆ นี่ เห็นนะ ดอกเนี้ยหอมหอม นี่ หอมมาก ไอ้ที่เป็นตุ่มๆเนี่ยคือดอกมันนะ ใช่ไหม หรือยังไง นี่หอม พูนต้นอยู่พุ่น สูง เนี่ย บ้านเรามีเสียงจิ้งหรีดร้อง ถ้าต้นไม้ตรงไหนเยอะนะ จิ้งหรีดมันก็จะมาอยู่ เอ้ย ไม่ใช่จิ้งหรีดสิ จักจั่น เราก็ไม่เห็นมันน่ะเนาะ เราไม่เห็นเสียง เราไม่ได้ยินเสียงมัน นี่ นะ เราเดินเข้าไปใกล้มันก็จะร้อง นี่นกอยู่ตรงไหนเนาะ ไทยอุดรบอกว่านกมาทำรัง นี่ ทับทิมก็ออกลูกแล้ว นี่ จากต้นเล็กๆ เนาะ แป๊บเดียวต้นใหญ่ ก็เดินชมนกชมไม้นะคะ พี่ๆ เนาะ ชมนกชมไม้ ชมป่าชมเขา ไปตามเรื่อง เฮ้ย มาชมป่าชมเขา มันไม่มีป่าแล้วมันไม่มีเขา อันนี้ดอกมา เฮ้ย พูดผิด <laughs> พูดผิด โอ้ย ก็ร้อนแต่เช้าเด้ อากาศอย่างเงี้ยนะพี่นะ คือฝนตก เมื่อคืนก็ตก แต่ตกไม่เยอะ วันนี้ก็น่าจะตกอีก นู่น หลังคาเราก็โอเคแล้วนะ ไม่บินไม่เบินแล้วนะคะ เขาครอบให้หมดแล้วเนาะ เขาทำให้หมดทุกอย่างแล้ว โอเค ดูไทยอุดรสิ เป็นไง แจ๋ว แจ๋วทำไร แจ๋วล้างจานเหรอ <laughs> เราจะช่วยเก็บบ้าน แจ๋วทำไร แจ๋วแจ๋ว <laughs> พม่าบุก <laughs> ดูน้ำที่ใสยัง ไปแล้วหน้าบ้าน FC เดี๋ยวขอเก็บบ้านก่อนเด้อนะคะ พี่ๆ เนาะ นะคะ ขอบคุณสำหรับ บ๊ายบาย